การกัดเล็บอาจจะไม่ได้มีสาเหตุที่ชัดเจนแน่นอนนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเราก็พบว่ามันมีหลายปัจจัยนะครับ เช่นอาจจะเป็นเรื่องของความเครียดอย่างนั้นนะครับ หรืออาจจะเป็นความรู้สึกเบื่อ หรืออาจจะเป็นเรื่องของความวิตกกังวลนะครับ นอกจากนี้เรื่องของปัจจัยทางพันธุกรรมก็อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งก็ได้นะครับ การกัดเล็บถ้าไม่ได้เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง หรืออาจจะไม่ได้มีปัญหาเกิดขึ้น เช่นการติดเชื้อ หรือเป็นเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัวหรือคนรอบข้างนะครับ ไม่ได้เกิดปัญหากับการทำงาน หรือการใช้ชีวิตประจำวันทั่วไป ก็อาจจะยังไม่ได้เรียกว่าเป็นปัญหาทางเรื่องของสุขภาพจิตนะครับ ผู้ที่มีปัญหาการกัดเล็บบางคนก็อาจจะมีเรื่องของภาวะวิตกกังวล หรือว่าซึมเศร้านะครับ หรืออาจจะเป็นเรื่องของสมาธิสั้นก็เป็นสาเหตุที่พบร่วมได้บ่อย คนที่กัดเล็บอยู่บ่อยๆมากๆนะครับ จนกระทั่งมีเรื่องของอาจจะเป็นบาดแผลที่บริเวณเล็บนะครับ มีการอักเสบติดเชื้อเกิดขึ้นบ่อยๆนะครับ นอกจากนี้อาจจะมีคนที่พยายามที่จะลดหรือหยุดพฤติกรรมอันนี้แล้วอาจจะไม่เป็นผลนะครับ หรือบางครั้งการกัดเล็บนี้ก็ก่อให้เกิดปัญหาต่างๆ เช่นอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกับคนใกล้ตัวนะครับ เนื่องจากถูกห้ามปรามเรื่องของพฤติกรรมนะครับจนกระทั่งเกิดเป็นปัญหาครอบครัวหรือปัญหาในการใช้ชีวิตขึ้น การพยายามรู้จักหลีกเลี่ยงสถานการณ์เสี่ยงต่างๆ ที่ตนเองมักจะกัดเล็บบ่อยๆ เช่นอาจจะลองสังเกตตัวเองดูครับว่าเราจะมักจะกัดเล็บช่วงไหนบ่อยๆ หาเครื่องป้องกันต่างๆ เช่นบางคนอาจจะใช้ถุงมือ หรืออาจจะมีการใช้สกอตเทปหรือผ้าพันแผลมาพันบริเวณเล็บเอาไว้ อันนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยป้องกันได้นะครับ การใช้บอระเพ็ดนะครับ ส่วนหนึ่งที่ใช้เนี่ยก็อยากจะให้ใช้เพื่อเป็นการเหมือนกับช่วยให้เด็กๆ หรือคนที่มีการกัดเล็บเนี่ยรู้ตัวเวลาที่เขาเอาเล็บเข้าไปในปากหรือกัดนะครับ เพราะเด็กๆ หรือผู้ที่มีปัญหากัดเล็บส่วนหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะไม่ทันรู้ตัวว่ามีการกัดเล็บอยู่นะครับ การที่เขาได้รสชาติขมหรือรสชาติที่ไม่ดีจากบอระเพ็ดก็อาจจะทำให้เขารู้ตัวได้ไวขึ้นนะครับ